น้ำป่าไหลหลากมาเร็วมาแรงสีแดงขุ่นแบบ
ท่วมรอบที่แล้วยังทำความสะอาดไม่เสร็จ
ของที่เพิ่งย้ายมาจากที่สูง เอากลับไปไว้ที่สูงเหมือนเดิม
ที่เราทราบกันนะครับว่าอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ที่รับผลกระทบจากภัยพิบัติน้ำท่วมนะครับรุนแรงมากในในช่วงที่ผ่านมานะครับชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมากนะครับ ประเทศไทยนะครับเราก็ภูมิใจนะครับที่ทุกภาคส่วนไม่ว่าจะภาครัฐหรือเอกชนนะครับได้มายื่นมือมาช่วยอย่างไม่มีเงื่อนไขใดๆนะครับไม่ต้องการผลตอบแทนใดๆนะครับ สอบสวนกลางก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราได้ได้เข้ามาช่วยตรงนี้นะครับตั้งแต่วันแรกนะครับ เมื่อเราเห็นข่าวเราเห็นทราบข่าวในพื้นที่เนี่ยว่า น้ำท่วมรุนแรงนะครับมีน้ำเชี่ยวไหลหลากมีประชาชนในพื้นที่เนี่ย ติดอยู่ในพื้นที่จำนวนมากนะครับซึ่งอาจจะมีอันตรายถึงถึงชีวิตนะครับตำรวจน้ำนะครับก็ได้ทุ่มเทสรรพกำลังทั้งหมดนะครับลงมาในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะน้ำเชี่ยวแค่ไหนอะไรยังไงนะครับมาเข้ามาช่วยอพยพนะครับคนประชาชนในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านเด็กหรือว่าผู้ป่วยติดเตียงนะครับ แม้กระทั่งสัตว์นะครับเราก็ช่วยออกจากพื้นที่นะครับซึ่งต้องเรียนว่าตำรวจน้ำตำรวจสอบสวนกลางเราเนี่ยเราไม่ได้เกรงกลัวต่อภัยอันตรายนะครับจะเห็นจากจากภาพและวิดีโอต่างๆเนี่ยจะเห็นว่าน้ำเชี่ยวเราก็สู้นะครับเอาเชือกขึงเอาเชือกดึงเข้าไปช่วย แบกคนออกมาอะไรต่างๆก็เราพยายามเต็มที่นะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อสถานการณ์เริ่มสู่กลางๆนะครับก็มันก็จะเริ่มไม่มีอาหารทานเครื่องอุปโภคอุปโภคบริโภคขาดแคลนนะครับเราก็ทั้งมาให้เองแล้วก็เป็นตัวกลางในการที่ทุกภาคส่วนมาเข้าพื้นที่ไม่ได้นะครับตำรวจน้ำเรามีเรือมีมีอุปกรณ์เจ็ตสกีเรื่องอะไรต่างๆนะครับเราก็ เข้ามาเป็นเป็นตัวกลางที่จะนำความช่วยเหลือจากพี่น้องประชาชนนะครับมาช่วยคนในพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับและหลังจากนั้นนะครับก็มีผู้ไม่หวังดีอย่างเช่นมีเหตุเกิดขโมยก็ซ้ำเติมเขาอีกมาขโมยของลักทรัพย์เอาเอาของในพื้นที่ไปนะครับทางตำรวจสอบสวนกลางเราก็ส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาคอยดูแลความสงบเรียบร้อยนะครับเพื่อให้ให้ไม่เกิดเหตุซ้ำซ้อนกับผู้ได้รับอุทกภัยนะครับ ตอนนี้สุดท้ายนะครับก็เมื่อสถานการณ์ดีขึ้นนะครับก็ปรากฏว่ามีสภาพเนี่ยก็จะมีโคลนหรือมีความ ที่ถูกน้ำท่วมทำลายอะไรต่างๆนะครับเราก็เข้ามาฟื้นฟูนะครับฟื้นฟูเราก็ใช้กำลังจากทุกภาคส่วนของตำรวจสอบสวนกลางนะครับนำโดยตำรวจน้ำแล้วก็ยังมีภาคเอกชนบริษัทต่างๆให้เข้ามาช่วยเหลือนะครับเราได้เข้ามาฟื้นฟูพื้นที่นะครับรวมถึงสำรวจความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนว่าเขาขาดอะไรบ้างอย่างที่เราทราบเนี่ยก็อย่างเช่นโรงเรียนถูกทำลายนะครับนักเรียนไม่มีที่เรียนนะครับ หนังสือที่มีอยู่ก็ถูกทำลายหมดนะเพราะฉะนั้นเราก็เอาหนังสือที่ที่มีคนสนับสนุนมาเนี่ยมามามอบให้กับโรงเรียนนะครับเครื่องกีฬานะครับมีการมาทาสีบำรุงพื้นที่มีการเอาโคลนออกจาก ที่พักบ้านบ้านพักอาศัยต่างๆนะครับ หลายๆเรื่องที่เราทำนะครับอย่างเช่น เขาที่สำรวจมาเนี่ยคือเขาขาดพวกเครื่องอุปโภคอุปโภคบริโภคเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับหม้อหุงข้าวเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเราก็พยายามไปหาคนที่มีจิตอาสานะครับอยากจะช่วยพี่น้องประชาชนในพื้นที่นี้ก็ได้เราเป็นตัวกลางที่รวมทุกทุกส่วนมาช่วยกันก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องประชาชนที่ได้รับภัยพิบัติเนี่ยจะอยู่ในสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะครับเราหวังว่าให้ให้ทุกคนในประชาชนชาวไทยทุกทุกภาคส่วนมีความสุขนะครับก็ให้ดีขึ้นจากจากบรรเทาทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนครับ
ในนามของชมรมแม่บ้านตำรวจสอบสวนกลางนะคะ วันนี้เราก็มาทำกิจกรรมจิตอาสานะคะ เป็นการฟื้นฟู พื้นที่ที่ ประสบปัญหาน้ำท่วมนะคะ ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะ วันนี้ก็มากับชมรมแม่บ้านนะคะ แล้วก็พาจิตอาสาเด็กๆมาช่วยทำกิจกรรมที่โรงเรียนนะคะ ได้ยินมาว่า ที่โรงเรียนประสบปัญหาน้ำท่วมนะคะ ชั้นหนึ่งก็เลย เสียหายไปเยอะนะคะ วันนี้ก็เลยมาช่วยเรื่องห้องสมุดนะคะ เอาหนังสือมาให้ เอาอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้ามานะคะ แล้วก็มีการทาสีห้องสมุดค่ะ ให้ใหม่ ดีใจกับนักเรียนแล้วก็ คุณครูทุกท่านนะคะ ที่ สอบสวนกลางแล้วก็แม่บ้านเนี่ยเข้ามาช่วยนะคะ ฟื้นฟูได้ทันเวลาที่จะเปิดเทอมพอดี รู้สึก ดีใจนะคะที่ที่ที่ได้ได้เข้ามาช่วยตรงนี้ค่ะ
ก็มาในนามของกรรมการมูลนิธิตำรวจสอบสวนกลางด้วยนะคะ ที่จะนำเจ้าหน้าที่ต่างๆนะคะมาช่วยหนึ่งช่วยฟื้นฟูสองช่วยสนับสนุนด้วยการที่มาช่วยฟื้นฟูห้องสมุดนี้ทั้งห้องนะคะ แล้วก็นำอุปกรณ์โต๊ะเก้าอี้ชั้นหนังสือพร้อมหนังสือมามอบให้ อีกหน่วยงานหนึ่งที่มาเนี่ยในฐานะตัวแทนก็คือมูลนิธิและโรงเรียนบางกอกพัฒนานะคะ ซึ่งนำหนังสือเป็นภาษาอังกฤษด้วยซึ่งน้องๆอ่ะจะชอบอ่านถึงแม้จะเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะ ก็นำมาให้หนึ่งร้อยห้าสิบลังนะคะ แล้วก็นำ อุปกรณ์กีฬามาเสริมกับสอบสวนกลางตำรวจสอบสวนกลางตำรวจน้ำในครั้งนี้นะคะ
ค่ะสำหรับบริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ โอ อาร์ นะคะเราก็ให้ความสำคัญค่ะกับการช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะแล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะคะที่ได้มาร่วมกับทางตำรวจสอบสวนกลางนะคะเราได้นำเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะมามอบให้กับทางผู้ประสบภัยที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายด้วยนะคะแล้วก็ทาง โอ อาร์ เองนะคะก็ได้นำเครื่องดื่มคาเฟ่อเมซอนเย็นๆนะคะมาบริการให้กับทางเจ้าหน้าที่จิตอาสานะคะแล้วก็น้องๆที่โรงเรียนบ้านเหมืองแดงนี้ด้วยก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่จะส่งมอบให้กับผู้ประสบภัยทุกๆท่านนะคะได้กลับมามีรอยยิ้มอีกครั้งหนึ่งค่ะ
วันนี้เราก็นำสีทาอาคารครับมาสนับสนุน กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางครับก็มีสีน้ำทาอาคารรองพื้นปูนเก่าสีน้ำมันนะครับผมเพื่อฟื้นฟูโรงเรียนที่ได้ รับ ปัญหาจากภัยน้ำท่วมนะครับให้โรงเรียนกลับมาสดใสบรรยากาศในการเรียนกลับมาดีอีกครั้งให้เด็กๆได้ เข้าเรียนโดยเร็วที่สุดนะครับผม
ได้รับการประสานจากจากทางตำรวจน้ำนะครับ คือหน่วยหน่วยหนึ่งของทางสืบสวนกลางเนี่ยเข้ามาวันที่ สิบสี่ เข้ามาเรื่องของความประสงค์จะเข้ามาบูรณะโรงเรียนนะครับ แล้วก็หลังจากวันนั้นก็จะมีทีมหลายๆส่วนจากสืบสวนกลางที่เข้ามาช่วยบูรณะตั้งแต่หลังวันที่ สิบสี่ มารันจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ นี้นะครับ ก็ทำให้สภาพโรงเรียนกลับมาเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในในนามของคณะครูบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านเหมืองแดงก็รู้สึกขอบคุณทางสืบสวนกลางนำโดยท่านพลตำรวจโทจิรภพ ภูริเดชมากนะครับ ที่ ได้ได้เข้ามาช่วยกับทางโรงเรียน ซึ่งทำให้สภาพโรงเรียนเนี่ย เกือบเป็นปกติ ถ้าถ้าถ้าวัดก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ นะครับทำให้โรงเรียนสามารถจะดำเนินการเปิดภาคเรียนได้ทันตามกำหนดการวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
จากที่พวกเราได้ทราบกันนะครับว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับท่านก็ได้ทรงห่วงใยอยู่ตลอดนะครับแล้วก็มีการพระราชทานถุงยางชีพนะครับในช่วงที่มีภัยพิบัติรุนแรงนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นท่านก็ได้พระราชทานเครื่องฉีดน้ำหรือเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับที่จะช่วยบรรเทาทุกข์บรรเทาภัยให้กับประชาชนในพื้นที่นะครับเป็นการฟื้นฟูพื้นที่อะไรต่างๆนะครับ